รู้ไหมครับดีท็อกที่ทุกคนไปซื้อกันแพงๆเนี่ยมันทำง่ายมากๆครับ เดี๋ยววันนี้แม็กกับแม่นะครับจะพาทุกคนไปทำชามะละกอครับเพื่อดีท็อกซ์ลำไส้ ตั้งแต่ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ดีท็อกซ์กำจัดออกหมดเลยครับ สิ่งตกค้างไขมันอุดตันนะฮะดีเยี่ยมอย่างนี้เลย แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยครับ มีสูตรวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยครับ
แม็ก
ครับผม
แม่ถ่ายไม่ค่อยออกอ่ะกระปิดกระปอย
<laughs> ท้องอืด
ระบบ ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีท้อง
ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี
ท้องอืดจริงๆนะ
ไม่ถ่ายมากี่วันแล้วเนี่ย
โอ้บางทีสองวันครั้งสามวันครั้งยิ่งกินข้าวเหนียวยิ่งถ่ายไม่ค่อยออก
อู้ จะบอกนะ ไม่ดีนะ ส่งผลไม่ดีต่อร่างกายนะฮะ ใครที่ระบบขับถ่ายมีปัญหา
เหรอ
ไม่ค่อยขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน แม่เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ ระบบขับถ่ายอ่ะ ถ้าเราไม่ถ่ายทุกวันใช่ไหม ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อ่ะ มันจะเป็นส่วนดูดซึมสารอาหาร ถ้าแม่ไม่ถ่ายอยู่นานๆมันเป็นไง หมักหมม
อืม
มันหมักหมม พอเวลาถ้ามันหมักหมมใช่ไหม มันก็จะตีกลับขึ้นมา แล้วมาดูดดูดสารอาหารจากอุจจาระที่ตกค้าง ทำให้เรามีกลิ่นตัวกลิ่นปาก และมีโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้ได้
เหรอ
ใช่ สังเกตดูไหมล่ะผิวพรรณจะไม่สดใสผิวพรรณไม่เปล่งปลั่ง สิวฝ้าขึ้นด้วย ถ้าไม่ขับถ่ายแบบเป็นเอ่อถูกลักษณะ
เออใช่ใช่
ใช่ คนเราควรจะขับถ่ายอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง
เหรอ
อ่าใช่ครับ
ทีแม่สามวัน
ไม่ดีไม่ดี และสังเกตดูอันนี้อย่าหาว่าพูดแบบจาหยาบคายนะทุกคนนะ ถ้าเราไม่ได้ถ่ายนานๆ มันจะแข็ง เป็นเพราะว่าลำไส้เรามันจะดูดน้ำจากกากใยอาหารของเรา
ใช่ใช่ บางที
หมด
ฉีกเลย
อุ้ย <laughs> อ่ะ
จริง
ว่าจะตำส้มตำโอ้โห วันนี้แม่มา หาหาหาเอ่อดีท็อกใช่ไหม ไปซื้อในไอ ร้านค้าสะดวกซื้อก็ซองหนึ่งก็สี่สิบกว่าบาทห้าสิบกว่าบาท ไม่ต้องฮะโหไม่ได้ตำส้มตำแล้ววันนี้ นี่เลย เอามะละกอ
เหรอ
ทำดีท็อกได้ครับ
นี่นะ
ใช่ครับ และเอามาทำเป็นชามะละกอดีท็อกลำไส้กำจัดสิ่งตกค้างในลำไส้กำจัดไขมันในลำไส้อย่างดีเลย อ๋อใครที่ร่างกายไม่ค่อยดูดซึมนะครับ กินแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แค่นั้นพอ เออ
อ้าวเหรอ
ทำง่ายมากๆนะครับอ่ะอันนี้ของแม็กมันจะเกือบจะสุกแล้วนะครับ แนะนำเป็นมะละกอดิบดิบกว่านี้ได้ยิ่งดีนะนะครับ ปอกเปลือกไปเลยครับ เราไม่เอาเปลือกนะ จริงๆใช้ทั้งเปลือกก็ได้นะแม่ ในมะละกอมันจะมีสารแทนนินครับที่อยู่ในยางเนี่ยนี่แหละตัวนี้แหละจะดีมากครับ ช่วยดีท็อกครับกำจัดสิ่งตกค้างในลำไส้อย่างดีเลย
โอ้แม่งที่เขาเอาไปใส่ต้มเนื้อต้มอะไรมันจะยุ่ยดีมันจะเปื่อยดีอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็เราสามารถปรุงรสชาติเพิ่มได้นะนะฮะใครอยากกินให้ออกหอมๆหน่อยก็ใส่เก๊กฮวย ใส่ใบเตยได้ เดี๋ยววันนี้แม็กจะปรุงรสชาติเพิ่มด้วยตะไคร้กับนี่เลยครับ ออกหวานนิดๆลำไยอบแห้งอ่าแม่จะได้กินง่ายๆไงโอเคไหม
โอเค
มะละกอเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์สูงมากๆนะครับ แล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพเนี่ยได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยครับ มะละกอมีไขมันอิ่มตัว คอเลสเตอรอล เกลือและโซเดียมที่เป็นแหล่งของเส้นใยอาหาร ธาตุโพแทสเซียม วิตามิน เอ วิตามิน ซี และโฟเลตนะครับ แต่ผู้ที่ควบคุมน้ำตาลและแป้งนะครับ ไม่ควรทานมะละกอสุกเยอะจนเกินไปนะครับ มะละกอเนี่ยมีสรรพคุณที่ดีมากๆเลยครับ ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดครับ ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร มีสารแคโรทีนอยด์หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากครับ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ เบต้าแคโรทีน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะครับ รวมถึงป้องกันภาวะจอประสาทตาเสื่อมได้ด้วยครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ มะละกอยังช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณสุภาพสตรีให้สวยเปล่งปลั่งด้วยครับ แต่วันนี้ที่แม็กจะพาทุกคนไปทำนั่นก็คือชามะละกอดิบครับ เขามีส่วนช่วยล้างระบบดูดซึมสารอาหาร ล้างคราบไขมันที่เกาะตัวอยู่ตามผนังลำไส้ ซึ่งไปขัดขวางการดูดซึมสารอาหาร และวิตามินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ใครที่กินอาหารเสริมแล้วไม่ค่อยเห็นผลหรือเป็นคนที่หิวจุกหิวจิกกินบ่อยนะครับ แสดงว่าร่างกายของคุณน่ะดูดซึมสารอาหารไม่ดี และร่างกายของคุณขาดสารอาหารนะครับ จะต้องดีท็อกซ์ลำไส้เพื่อกำจัดไขมันออกบ้างนะครับ และในชามะละกอดิบของเรานะครับ ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินมะละกอสุกนะครับ อยากกินเป็นชาเป็นดีท็อกซ์แบบนี้ได้เลยครับ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มะละกอดิบแบบนี้นะครับ อัตราส่วนก็คือน้ำหนึ่งลิตรเท่ากับมะละกอหนึ่งกำมือ เมื่อกี้เราใส่ไปสองลิตรใช่ไหม ก็มะละกอสองกำมือครับ ใส่ลงไปเลย นี่ เดี๋ยวเราก็จะได้ชามะละกอครับ แม็กจะปรุงกลิ่นให้หอมด้วยนะครับ เป็นตะไคร้ครับ ใครจะใส่ใบเตยหรือจะสมุนไพรอย่างอื่นก็ได้นะ ใส่เป็นพวกดอกกุหลาบ ใส่เป็นดอกเก๊กฮวยอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะฮะ ใส่ลงไป
มันจะได้มีกลิ่นหอมใช่ไหม
ใช่ครับ และแม่จะได้กินง่ายขึ้น แม็กจะเติมนี่เลย ลำไยครับ แม่ ลงไปด้วย ต้มไว้สักประมาณสิบนาทีครับ เราก็จะได้ ชามะละกอเอาไว้ดีท็อกซ์ลำไส้ครับ ทีนี้แม่ก็จะโล่งสบาย กินสัก สามสี่ วันครั้งนะครับ หรือว่าสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะฮะ อ่า ถ้าแม่เป็นคนท้องผูกบ่อยๆก็
เราต้มไว้แล้วก็เอาเอาน้ำมันใส่ตู้เย็นไว้ได้ปะ
ได้ครับ จะเก็บอยู่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
อ๋อ
ใช่ ก็พอดี ก็คือต้ม ต้มรอบนี้ ต้มรอบนี้กิน กินวันนี้ใช่ไหม ไปกินอีกทีนึง อีกประมาณ สี่ห้า วัน หมดพอดีก็ต้มใหม่เลย อ่า เข้าใจป่ะ
ใช่
โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักสิบนาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผ่านไปสิบนาทีเราก็จะได้ชามะละกอครับเอาไว้ดีท็อกซ์ลำไส้แบบนี้เลยแม่เห็นไหมนี่เดี๋ยวแม่เอาเก็บกลับไปกินได้เลยนะนะฮะอ่าสำหรับคนที่ระบบขับถ่ายมีปัญหานะครับง่ายมากเลยนะไม่ต้องไปซื้อแบบแพงๆมากินนะครับดูสีดิเหลืองสวยนะครับและหอมด้วย
หอมนะเนาะ
นะครับ ใช่และตะไคร้นี่ก็เป็นสมุนไพรอยู่แล้วนะครับเออลำไยก็เป็นสมุนไพรอีกใส่ลงไปแบบนี้นะครับอยากกินร้อนหรือกินเย็น
ปานกลาง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองชิมแบบถ้าเป็นชาอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่
นะฮะอ่า แล้วก็เดี๋ยวแม่จะชงเย็นไว้ให้แม่กินด้วยนะครับอืม อ่ะได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับแช่เย็นเก็บไว้กินได้
รู้จักไปปะ
เรียบร้อยครับอ่าเดี๋ยวเรามาสู่ขั้นตอนการชิมนะฮะเออเอาเป็นชาอุ่นๆก่อนเลยนะครับอ่า ลองดมซิหอมไหม
หอมหอม
หอมเนาะ
หอม
มันได้กลิ่นตะไคร้ด้วยนะครับ
ใช่
อ่าให้แม่ชิมก่อนเลย อื้อหือสดเสียงดังแบบดังซวบมากเป็นไง
มันก็ธรรมดานี่นะ
อ่าฮะ
แต่มันออกหวานลำไยนิดๆหอมตะไคร้
เหรอ
หน่อยๆโอ้รสชาติกินดีกินดี
ครับ กินดี
กินดีกินดี
กินง่าย
กินง่าย
อ่า สีสวยด้วย
กินง่าย กินง่าย
อืม
อืม
มันได้ตะไคร้ช่วยหอม หอมเลยครับ
หอม
มีความเป็นสมุนไพร
ใช่
หอมสดชื่นนะฮะได้หวานลำไยหน่อยๆนะครับโอ้อร่อยนะ
อร่อย
อุ้ยหนูชอบกินแบบร้อนๆมันโล่งคอดีจังเลยอ่ะ
เหรอ
นะฮะอ่ะแม่ลองชิมแบบเย็นดูสิ
ลองเย็นดูสิ
อร่อยไหมอ่า ขออีกสักแก้วนะ <laughs> โอ้โห นี่ขับถ่ายไม่ดีจริงๆนะฮะ ยกหมดแก้วเลย
แม่ว่าแบบร้อนๆกินจะดีกว่า
มันรู้สึก
ใช่
สดชื่นโล่งคอนะ
อันนี้มาอันนี้มันก็หอมตะไคร้แต่มันก็เย็น
อืม ครับ แบบเย็นก็ก็คือเหมือนเหมือนเดิมเลยรสชาติอะไรเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่แค่เย็นขึ้น
เหมือนเดิมแต่มันเย็นเฉย
แต่สำหรับแม็กแม็กชอบแบบอุ่นๆร้อนๆอย่างนี้นะฮะ
ๆใช่
อืมโล่งคอ
อุ่นๆร้อนๆอ่ะ
เอาไปลองทำกันดูนะครับทุกคนครับนี่ชามะละกอง่ายมากดีต่อสุขภาพนะครับดีท็อกซ์ลำไส้เพื่อให้ระบบ ภายในของเรากลับมาทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวจะต้องต้มให้แม่กินบ่อยๆนะครับโอเคเนาะ
โอเคครับ
ต้มเองได้ไหมล่ะ
ได้
ได้นะ
รู้สูตรแล้วต้มได้
<laughs> โอเคครับใครที่ชอบคลิปที่มีสาระและมีประโยชน์ของแม่กับแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปลองทำกินกันดูนะครับ